แต่คนบอกว่าไปทางไหนไปทางไหนเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะนี่นะคะถือว่าเป็นวันสำคัญของพวกเราเด็ก
ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพัน ประมาณเดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกาของทุกปี
เรียนท่านนายอำเภอขลุงท่านรองนายกองค์การต่อไปนะครับสองนะครับผมเชื่อมั่นนะครับถ้าเราทำ
ปั้นกำปั้นขวาเออกำปั้นขวา แล้วก็กดไลค์
ให้ประเพณีนี้นะครับอยู่คู่กับอำเภอขลุงต่อ
ประโยชน์เนาะอุ้ยมีคนละซองด้วยแหละ
อยากให้ท่านเนี่ยขายธรรมชาติของ
เขา
น่าจะเรียนแต่ลูกสาวลูกชายแล้วเราก็ตามจะหาเงินหาทอง คือทำให้ ปล่อยน้ำเปล่า ปล่อยไข่ปล่อยไข่เอาลูกกันลูกกัน ไปไปโตโตไปโตโต
เอาเร็วๆ
นี่สู้ๆใช่ไหมโอเคไป
คนเลือกซื้อของ ค้ากำลังนั่งทำนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยให้มันได้บรรยากาศชาวบ้าน
ของป่าเล็กอันนี้ป่ะของป่าเล็ก
เวลาขนกุ้งสบายนะเบรกกูพายกลับนะเอาดีมึง เอ๊ะผมเคยผมได้มาแล้ว โชคดีไหนโชคดี